ลุยนากันพี่น้อง จวดจวด
มากันครบทีมสามสหาย มื้อนี้บ่ได้มาใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง เฮามาลุ้นหลุมดักปลาของเฮาจ้า
ตัวใหญ่คัก เบิ่งปลาค่อนี่พี่น้องเอ้ย ตกลงมาจนหลุมดักปลา ใหญ่คัก ป๊าด สุดยอดจ้า
โอ้โห บรรยากาศดีเวอร์ ริมบ่อข้าวเขียวขจี วันนี้ไม่หมานไม่เป็นไร ขอแค่ได้แคมป์นอนนาค่ะ ต้องพร้อม มื้อนี้เฮาใส่แหหาปลา ดึกปานใดก็บ่ย้านผี มากันสามคนสู้ตายจ้า
ป๊าด พี่น้อง คันนาเขียวคัก บรรยากาศดีแฮง โอ้ย คือสิมีปลาอยู่แถวนี้บ่เนาะ
ดีพี่น้อง มื้อนี้เอ็มสิไปยามหลุมดักปลากัน ลุ้นคักๆ มื้อนี้ลุยจ้า
โอ้ เบิ่งอ้ายเอกเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง สุดยอดภูมิปัญญาอีสานแท้ๆ จ้า
อ้ายเอกรับประกันเองเลยเด้อ อยากหาปลาง่ายๆ ในถ้าหม่องแปลกบ่ล่ะ เบิ่งคลิปนี้แล้วเจ้าสิฮู้ว่าหมายเด็ดมันอยู่ใกล้คักจ้า ดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอ็มกับอ้ายเอกและชาตรีมาลุยหมายเด็ดเลยค่ะ
โอ้ย เจอหลุมแรกแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ขุดหลุมริมตลิ่ง น้ำใส่พอให้ปลาหายใจ โอ้ย หนักอีหลีพี่น้อง หลุมดักปลามื่นหมานคักจ้า ปลาค่อกับปลาเข็ง หมานจ้า
สรุปแล้วเอ็มกะหมานคัก มื้อนี้ได้ปลาค่อกับปลาดุกห้าโต เฮาสิไปปิ้งกินกันพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อจ้า <laughs> แค่นี้กะสุขใจแล้วจ้าพี่น้อง ความสุขที่หามาได้ด้วยตัวเอง มันแซ่บมันม่วนไปอีกแบบจ้า